เอาละครับสวัสดีกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึงนะกับเกมนี้เลยนะ เอ่อ อะไรนะกัปตันบันนี่นะคุณดูนะเออ เกมนี้เป็นเกมที่สุดยอด หนึ่งในตำนานหนึ่งในตองอูเหมือนกันโอเคมีทุนมาหนึ่งพันถ้วน จะไปที่ bet สิบฮะรับชมผู้ความบันทึกนะคุณดูนะไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม มา ไม่เล่นเกมนี้นานมากนะคุณดู กัปตันหนุ่มหล่อของเรา ผมก็กลับมาจากกรุงเทพนะจะจะรู้สึกเพลียๆหน่อยคุณดูช่วงนี้เดินทางบ่อยเหลือเกิน เดี๋ยวไปนั่นไปนี่ โอเค เดี๋ยวปกติแล้วเกมนี้ผมจะ เล่นก็ต่อเมื่อ รู้สึกว่าชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไป โอเคมาเพื่อนเฮ้ยยังยังยัง อ่า อืมก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคุณดูไม่แย่นะ ไม่แย่เลยก็ไม่ดีเท่าไหร่ ต้องรอรู้ว่ามันจะเข้าฟรีเกมตอนไหน ปรับ bet ดีกว่า ปรับ bet ขึ้นสักยี่สิบดีกว่าผมว่ามันน่าจะดีกว่านะ ตรงมันจ่ายดีอ่ะ แล้วเธอจะกลับมา ทำไม เพราะมันก็เต้าจริงๆมันก็ไหลดีแหละคนดู หิวข้าวอ่ะ มีใครรู้สึกหิวข้าวไหม แม่ผมรู้สึกหิวข้าวจังเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้น scatter กันเหมือนเดิมนะคนดู นี่ก็ผ่านไปสองนาทีกว่าแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หมดเหมือนเดิมหรือเปล่าเพื่อน อย่าทำร้ายใจกันเลยเพื่อน โอ้สภาพ ผมว่าโดนว่ะ ไหลน้อยไหลน้อยโอ้โหสองตัว เออ โอ้โหกว่าจะมา โอ้โหยากเย็นเกือบหมดตัว มา ผมว่า ก็มีกำไรบ้างแหละไม่กำไรก็ กลับคืนสู่ทุนก็ยังดี อืม เคมา โอ้ยมัน นิดเดียวเอ โอ้โหมันไม่เต็มแผงเต็มกระดานมาคนดู ตัวอะไรอะคิวเหรอ ยากละกัปตันไม่มาก็ต้องกัปตันละมาไหมแถวหนึ่งเป็นนาฬิกาอยู่ไม่ใช่นาฬิกาเข็มทิศ แถวหนึ่งผมไม่ต้องแล้วอือหือ แต่ว่ามันดีไหมมันก็ดีนะคนดูนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ดีนะ ใช้ได้อยู่ ไหลหรือเปล่า โอ้โห ตัวแพงไม่ค่อยมาเลยวะ แล้วไงอะ คิวแถวสาม คิวแถวสามโอ้ย สวยคิวแถวสามได้ไหมเพื่อน ได้อยู่โอเค อุ้ยเคไม่เต็มช่องอีกแล้ว โอ้โหแต่ได้เลิกอยู่เออไหล ไปเพื่อน ยาวๆคิวแถวสอง คิวแถวสองเอแถวหนึ่งสวย หมด ยังได้อยู่เอแถวหนึ่ง อะไรอะหมดแล้ว ไหลดีอยู่ไอโอ้ แม่งมาได้ดอกสุดท้ายคนดู มันมาได้ดอกสุดท้าย โอ้ กำไรเน้นๆโอเคถ้าชอบวันนี้ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ